สวัสดีครับช่วงปลายปีนะครับแล้วก็เราทั้งสองคนเดินทางกลับไทยอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็มาขึ้น เครื่องนะ
We're not saying where we're going till we get on the plane.
ครั้ง นี้บินกับสายการบิน Jetstar นะครับ
Because they decide it's going somewhere different.
boarding ตอนช่วงประมาณ สัก
Don't think so.
บ่ายกว่าๆนะครับ
Okay, get in again.
ครั้งนี้เราก็นั่งชั้น Business Class นะครับ ก็แถวหน้าสุดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นที่นั่งที่เดวิดไปนั่งก่อนนะผมก็ถ่ายรูปให้สายการบิน Jetstar เนี่ยเราก็บินบ่อยแล้วนะครับ เพราะว่าบินตรงไงสะดวกดีด้วย อันนี้จะเป็นเครื่องบินลำใหม่นะครับของ Jetstar อันนี้เหมาะสำหรับเขาจะเอาไปบินที่พวก domestic นะครับ วันนี้ก็ครึ้มๆนะ ท้องฟ้าไม่สดใสเลย นั่งแถวหน้านะครับ ก็จะมีแบบพื้นที่ legroom เยอะนะครับ บินได้ประมาณสัก 40 นาทีนั่นเอง แล้วก็พนักงานก็มารับออเดอร์นะครับ แล้วก็เสิร์ฟอาหาร เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตาอาหารของเรานะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ของผมก็เป็นสั่งเป็น lamb shank นะครับ เป็นเนื้อแกะเนาะ กินคู่กับมันบดผักนะครับ แล้วก็ผักสลัด เดวิดก็เป็นแซลมอนนะครับ กินคู่กับข้าว แต่ต้องบอกก่อนว่านะครับเราก็สลับกันเนาะ ผมก็กินข้าวแทนนะครับ เดวิดก็กินมันบดนะ <laughs> แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเดิมนะครับ 2 ปีที่แล้วนะ แต่มันอร่อยอะเค้กนะครับ เค้กส้มหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเดวิดเป็นคนกินนะครับ หลังจากที่เรากินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็บินผ่านนะครับ อันนี้จะเป็นเซาเล็กนะครับ เซาเล็กก็จะเป็นแบบอยู่แถวๆทางตอนเหนือของแอดิเลดนะ มาดูห้องน้ำด้วยกันนะครับ ทุกคนนี่ก็เป็นห้องน้ำของชั้น Business Class นะครับ อยู่ตรงข้างหน้าของเราเลยนะครับ บินไปประมาณสัก5 ชั่วโมงนะก็จะมีอาหารเสิร์ฟครั้งที่2นะครับ แต่เราทั้งสองคนก็คือไม่ได้กินนะ พอดีอาหารมื้อแรกเนี่ยเสิร์ฟแค่ 5 ชั่วโมงก่อนใช่ไหมก็เลยไม่หิว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่สุวรรณภูมิเนาะบินประมาณ 8 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางกัปตันนะครับก็บอกอากาศร้อนอยู่นะ 33 องศานะครับ
Please check your face mask.
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในของสุวรรณภูมินะครับ ตอนที่เราผ่าน
Thank you
ตม.มานะ ครับ
today. It's been a pleasure to fly with us. We hope you include Jetstar in your future travel. Thank you and have a wonderful holiday in Thailand.
Welcome to Thailand.
Not busy in this part, is it?
No.
So we were our first off the plane, so or nearly.
Yeah.
So
Happy.
yes, always happy.
Finnair kosher. That would be a nasty surprise.